สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการนับลดทีละสอง ก่อนจะเริ่มทำแบบฝึกหัดคุณครูมีวิดีโอมาให้น้องดู วิธีการนับลดทีละสองเรามาชมพร้อมกันนะคะ
การนับลดทีละสอง เด็กๆ คะ ถ้านับลดทีละสองโดยเริ่มที่ 50 จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆ ยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวไปดูวิธีทำพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้านับลดทีละสองโดยเริ่มที่ 50 จำนวนต่อไปคือ นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 48 48 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 46 46 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 44 44 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 42 42 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 40 40 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 38 38 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 36 36 นับลดลง 2 จำนวนต่อไปคือ 34 ถ้านับลดทีละ 2 โดยเริ่มที่ 50 จะได้ 48 46 44 42 40 38 36 34 ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะ วิธีการนับลดทีละสอง
ค่ะให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่ 7 ฉันมีมารยาทดี เรื่องที่ 3 การยืน เด็กๆดูภาพนะคะ คุณครูใจดีแจกของขวัญให้แก่เด็กๆ แล้วเขียนเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ลดลงครั้งละ 2 ค่ะเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูเด็กผู้ชายคนแรกที่หน้าท้องมีเลขอะไรเอ่ย เลข 50 ใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะคะเขาจะลดเลขลงทีละ 2 นะคะ ตอนแรกมี 50 ต่อไปคนผู้หญิงคนต่อไป 48 ต่อไปเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินจะลดลงเหลือ 46 ค่ะ ผู้หญิงผมแกะ เลขจะลดลงเหลือ 44 ต่อไป เด็กผู้ชายเลขจะลดลงมานะคะ เป็น 42 ต่อไปค่ะ 40 38ต่อไปค่ะ36ต่อไป34เด็กคนต่อไป32ต่อไปค่ะ30 28ต่อไปค่ะจะลดมาเหลืออะไรเอ่ยเหลือเท่าไหร่นะ26ค่ะ ต่อไปค่ะเท่าไหร่เอ่ย24ค่ะต่อไป22จากนั้นคนต่อไปให้เด็กๆไปฝึกเติมเองนะคะ ค่ะต่อไปเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะหรือศิลปะนั่นเองให้เด็กๆหยิบใบนี้ขึ้นมาเลย หน่วยที่ 7 ฉันมีมารยาทดีเรื่องที่ 3 การยืนคำสั่งเขาบอกว่า ให้เด็กๆเลือกระบายสีภาพคนที่ยืนอย่างมีมารยาทให้สวยงาม เด็กๆดูคนไหนบ้างนะ ที่ยืนมีมารยาทนะคะ เด็กๆดูนะคะคนไหนยืนมีมารยาทให้เด็กๆระบายสีเด็กคนนั้นลงไปเลย อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆไม่ออกนอกเส้นด้วยนะ